<coughs> เจ้าของเพิ่นมาแล้วครับ <laughs> เมื่อกี้ เห็ดละโงกหลายเด้อ มา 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 ผู้ใดอยาก ครับ แกงใส่ผักติ้วฮ้อนๆ สาวสวยคือเก่าประจำฮ้านครับ น้องติ๊ก น้องพิง น้องทราย มา เห็ดตาโลยังมีเด้อ ผู้บ่เคยกินก็มาลองชิมเบิ่งเด้อนี่ นี่ เอาไปซั่วครับ ตากลมๆ นี่ล่ะครับ หน่วยกลมๆ คือหน่วยตาคนนี่ล่ะ ผู้ใดอยากเห็ดละโงกมาก็มี จักเท่าใดบ่ฮู้มื้อนี้ 200
ร้อยเดียวอ้าย
100 บ่
น้องอย่าเมือได้
โอ้ 100 แล้วว่ะ
อยากเมือเลย
สิเมือแล้วบ่ โอ้ย มางามแท้บัดนี้
เฮ็ดบักหลายนึงยังบ่ได้ขายอยู่
100 บ่นี่
100 อ้าย มาซอยหน่อย
เดี๋ยวอ้ายเบิ่งเงินก่อนเด้อ ผู้ใส่ถือเงิน เดี๋ยวอ้ายโทรให้
เอามาให้ก็ได้
โอ้ ยังมาให้ก็ได้แล้ววะ โอ้ สิได้ซื้อซอยน้องทรายอีหลีเด้อ อ้ายเบิ่งก่อนเด้อน้องทรายเด้อ เบิ่งเงินอ้ายมีบ่ ให้เปิดเบิ่งก่อนนี่ เหลือจักบาทนี่ เปิดให้อ้ายเบิ่งแหน่ มีอยู่บ่เงิน ให้เบิ่งเงินก่อน ถึง 100 บ่ บ่ถึง <laughs> เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวสิโอนให้น้องทรายครับ มีเงินอยู่ เดี๋ยวโอนให้ลาวก่อน อ้าว โทรศัพท์เครื่องมีเงินไปไสหนอ เดี๋ยวโทรหาลูกสาวก่อน ซื้อเห็ดซอยน้องทรายจักกองหนึ่งก่อน